ในเขตน้ำตื้นของคาปาลัวเกาะเมาอิ ชาวประมงท้องถิ่นคนหนึ่ง ตวัดเบ็ดดึงปลาแนวปะการังตัวหนึ่งขึ้นมาได้ ดูเผินๆ มันก็เหมือนกับปลาสีสดทั่วไปที่แหวกว่ายอยู่ในน่านน้ำฮาวาย แต่เมื่อเขาเอื้อมมือไปปลดเบ็ดออกจากปากปลา เขาก็ต้องชะงักกับบางอย่างผิดปกติ ภายในปากของปลาตัวนั้นมีสิ่งมีชีวิตสีซีดเผือด ดิ้นขลุกขลัก และฝังตัวแน่นอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็นลิ้น แวบแรกเขาคิดว่ามันคือหนอน แต่มันกลับมีขา มีเปลือก และมีรูปร่างที่ชัดเจนว่าเป็นสัตว์มีเปลือกแข็งเหมือนกุ้ง เจ้าสิ่งนี้ดูเหมือนไอโซพอดจิ๋วที่นอนหงายท้อง ตัวขาวซีดเหมือนผี ยังมีชีวิต และดูเหมือนว่ามันจะทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้านตัวเองเสียด้วย ด้วยความตระหนกแต่ก็เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ชาวประมงคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโอ ขณะที่ค่อยๆ ดึงเจ้าสิ่งมีชีวิตนั้นออกจากปากปลา สิ่งที่เผยโฉมออกมาคือแมลงหน้าตาเหมือนสัตว์ต่างดาว ที่ขยับแข้งขากระตุกไปมา และดูจะภูมิใจกับการยึดครองพื้นที่ตรงนั้นเสียเหลือเกิน แต่เมื่อเขาดึงเจ้าแมลงตัวนี้ออกมา ลิ้นของปลาก็หายไป และเมื่อไร้ซึ่งลิ้น เจ้าปลาก็ดิ้นทุรนทุรายอย่างหมดทางสู้ พะงาบปากหายใจอยู่ในมือของชาวประมง เพราะผู้บุกรุกสีซีดตัวนี้ไม่ได้แค่มาเยี่ยมเยียน แต่มันคือลิ้นใหม่ของปลาตัวนี้ ชายคนนั้นโพสต์คลิปวิดีโอลงในโลกออนไลน์ เพื่อถามชาวเน็ตว่าสิ่งที่เขาเพิ่งเจอนั้นคือตัวอะไร และเขาก็ได้คำตอบที่ต้องการอย่างรวดเร็ว ชื่อวิทยาศาสตร์ของมันคือ Cymothoa exigua หนึ่งในปรสิตที่น่าเกลียดน่ากลัว เก่งกาจและชวนขนลุกที่สุดแห่งท้องทะเล ส่วนลิ้นที่หายไปน่ะหรือ มันถูกฉีกทิ้ง ถูกกัดกิน และเจ้าแมลงทะเลตัวนี้ก็ไม่ได้แค่ตัดสินใจเกาะติดอยู่กับเจ้าบ้านเฉยๆ แต่มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายปลาไปจริง ๆ กลยุทธ์ชีวิตอันฝันร้ายที่ต้องมากลายเป็นลิ้นของสิ่งมีชีวิตอื่นแบบนี้ มันวิวัฒนาการขึ้นมาได้อย่างไร สิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งจะดำรงชีพในฐานะลิ้นของคนอื่นได้อย่างไร และทำไมปลาเหล่านี้ถึงยอมทนอยู่กับสิ่งที่อาจเรียกได้ว่าเป็นแขกผู้มาเยือนที่วิปริตที่สุดในโลก Cymothoa exigua หรือแมงกินลิ้น อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยองที่สุดที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เกลียวคลื่น เจ้าตัวที่หน้าตาเหมือนไอโซพอดจิ๋วนี้ ความจริงมันก็คือไอโซพอดนั่นแหละ มันอยู่ในตระกูลเดียวกับกุ้งและตัวกะปิ เป็นสัตว์เปลือกแข็งขนาดเล็ก แต่อย่าให้รูปลักษณ์หลอกตาคุณได้ นี่ไม่ใช่สัตว์กินซากทั่วไป ไม่เหมือนแมลงตัวเล็กๆ ที่ไม่มีพิษภัยในสวนหลังบ้าน หรือกุ้งแสนอร่อยในจานอาหารของคุณ แต่มันคือความสยองขวัญใต้น้ำที่ชีวิตเริ่มต้นขึ้นด้วยวิธีที่เรียบง่าย และดูไม่มีพิษมีภัยแต่น้อย เมื่อแรกฟักออกจากไข่ มันเป็นเพียงตัวอ่อนโปร่งแสง ขนาดไม่ใหญ่ไปกว่าเม็ดทราย เปราะบาง ราวกับฝุ่นผงที่ล่องลอยไปตามกระแสมหาสมุทร แต่เบื้องหลังรูปลักษณ์ที่ดูบอบบางนั้น คือภารกิจที่โหดเหี้ยม มันตามหาปลาแทนที่ลิ้นของมัน และอาศัยอยู่ในปากนั้นตลอดไป ตัวอ่อนไอโซพอดเหล่านี้ยังไม่กินอาหาร พวกมันอยู่รอดด้วยพลังงานที่สะสมไว้ในถุงไข่แดง และเสบียงนั้นก็มีจำกัด เวลาของพวกมันมีน้อยนิด หากหาเจ้าบ้านไม่เจอก่อนที่พลังงานสำรองจะหมดลง พวกมันจะต้องตาย ดังนั้น ธรรมชาติจึงกำหนดสัญชาตญาณนักล่าให้พวกมันมาตั้งแต่เกิด พวกมันจะตรวจจับร่องรอยทางเคมีที่ปลาทิ้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นคราบเมือก ไขมันจากผิวหนัง ของเสีย หรือแม้แต่การเคลื่อนไหว เมื่อจับสัญญาณได้ตัวอ่อนจะพุ่งเป้าไปที่เหงือกปลา ที่ซึ่งเนื้อเยื่ออันบอบบางและกระแสน้ำที่ไหลผ่านสม่ำเสมอ เปรียบเสมือนประตูที่เปิดอ้าต้อนรับ ขาเล็กๆของมันจะยึดเกาะกับเส้นใยเหงือกและปีนเข้าไปข้างใน ในขั้นตอนนี้มันยังไม่แข็งแรงพอที่จะสร้างความเสียหายมากนัก มันจึงได้แต่รอคอย ค่อยๆ ดูดกินเมือกและเลือดของเจ้าบ้านทีละน้อย เติบโตขึ้นอย่างช้าๆ ในขณะที่ปลาเจ้าบ้านยังคงใช้ชีวิตต่อไป โดยไม่รู้เลยว่าฝันร้ายกำลังนั่งรออยู่ในปากของมัน แมงกินลิ้นทุกตัวเริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็นตัวผู้ แต่เมื่อเข้าไปอยู่ในปากปลาแล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ฟังให้ดีนะครับ หากในปลาตัวนั้นมีไอโซพอดตัวเมียที่โตเต็มวัยอาศัยอยู่ก่อนแล้ว ผู้มาใหม่จะยังคงสภาพเป็นตัวผู้ต่อไป เขาจะรับบทบาทเป็นผู้ตามที่เงียบเชียบ เกาะอยู่ที่เหงือก ซ่อนตัวตามซอกหลืบ และรอคอยโอกาส เขาจะไม่โตขึ้น ไม่เปลี่ยนร่าง ทำหน้าที่เพียงแค่ผสมพันธุ์กับไข่ที่ราชินีของเขาจะวางในอนาคต แต่ถ้าปากของปลาตัวนั้นยังว่างเปล่า ตัวผู้จะเริ่มเปลี่ยนร่าง เขาจะตัวใหญ่ขึ้น กลมขึ้น และมีความสามารถในการผลิตไข่ได้อย่างสมบูรณ์ จากเขากลายเป็นเธอ นั่นเอง กลายเป็นปรสิตตัวแม่ผู้มีอำนาจ ผู้ปกครองปากของปลา และนั่นคือจุดเริ่มต้นแห่งหายนะของลิ้นปลา เมื่อปรสิตตัวเมียโตขึ้น มันจะเคลื่อนตัวไปยึดเกาะที่โคนลิ้นของปลา ใช้ปากที่แหลมคมเจาะเข้าไปในเนื้อเยื่อและเริ่มดูดกิน ไม่ใช่การจู่โจมที่รุนแรง แต่เป็นการสูบเลือดออกไปอย่างช้าๆ และเป็นระบบ เมื่อเวลาผ่านไป หลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงลิ้นจะเริ่มแฟบลงเพราะขาดการไหลเวียน เนื้อเยื่อจะเริ่มเหี่ยวเฉาและหดตัวสูญเสียการทำงานไป ในขณะที่ปลาเจ้าบ้านยังคงว่ายน้ำตามปกติ โดยไม่รู้เลยว่าอวัยวะที่มันต้องใช้กินอาหารกำลังตายลงอย่างเงียบๆภายในปากของมันเอง ในที่สุดลิ้นเดิมก็จะหลุดออกและหายไป เหลือทิ้งไว้เพียงพื้นที่ว่างเปล่า แต่เจ้าปรสิตยังคงอยู่ ร่างกายของมันที่กว้างเป็นรูปวงรี และปกคลุมด้วยเปลือกแข็ง บัดนี้ได้เข้าไปเติมเต็มช่องว่างนั้นอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยขาทั้งเจ็ดคู่ที่ยึดเกาะแน่นกับกล้ามเนื้อที่เหลืออยู่ มันล็อกตัวเองเข้ากับตำแหน่งนั้น ปากของมันฝังแน่นเพื่อยึดเกาะ และเมื่อปลาอ้าปาก เจ้าปรสิตก็จะขยับตัวประสานไปกับขากรรไกร ช่วยดันอาหารขึ้นไปบดกับเพดานปาก ในแง่การใช้งาน ปรสิตตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนลิ้นจริง ๆ เป็นลิ้นเทียมที่มีชีวิต ดูน่าขนลุก และไม่ได้เป็นอวัยวะของปลา แต่กลับทำงานแทนปลาได้อย่างน่าทึ่ง แม้จะมีการแทนที่อันน่าสยดสยองนี้ แต่ปลาเจ้าบ้านก็ยังรอดชีวิต มันยังคงว่ายน้ำ กินอาหาร และเติบโตต่อไป แทบจะไม่สะทกสะท้านกับความจริงที่ว่า อวัยวะชิ้นหนึ่งของมันถูกแทนที่ด้วยสัตว์เปลือกแข็งจอมเกาะกิน ราวกับว่ามันยอมรับสภาพแล้วว่านี่คืออวัยวะเทียมชิ้นใหม่ของมัน แต่ไม่ใช่แค่ปลาโชคร้ายเพียงตัวเดียวที่โดนขโมยลิ้น หนึ่งในเป้าหมายโปรดของเจ้าแมงกินลิ้น คือปลาตระกูลกระพง โดยเฉพาะปลากระพงแดง นักวิทยาศาสตร์ยังไม่แน่ใจนักว่าทำไม อาจเป็นเพราะขนาดปาก เคมีของเมือก หรือพฤติกรรมที่พวกมันว่ายรวมกันเป็นฝูงหนาแน่น ซึ่งเท่ากับมีเป้าหมายให้เลือดนับโหลในพื้นที่แคบๆ ผลการศึกษาพบว่าในพื้นที่ชายฝั่งบางแห่ง ประชากรปลากระพงท้องถิ่นเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์มีร่องรอยของการติดเชื้อปรสิตชนิดนี้ แต่นี่ไม่ใช่การยึดอำนาจแบบนองเลือด มันคือการเข้าครอบครองที่เชื่องช้า แม่นยำ เหมือนกับการผ่าตัดมากกว่าการบุกจู่โจม และสำหรับปลา ผลลัพธ์ที่ได้นั้นแปลกประหลาดแต่ใช้งานได้จริง อวัยวะที่หายไปถูกแทนที่อย่างเงียบเชียบ ไม่ใช่ด้วยแผลเป็นหรือความพิการ แต่ด้วยฝาแฝดปรสิตที่มีชีวิต หากมองจากภายนอก ทุกอย่างดูปกติ ปลาว่ายน้ำโดยไม่มีอาการป่วย อวัยวะภายในส่วนอื่นยังสมบูรณ์ ไม่มีการบวมช้ำ ไม่มีการตกเลือด ไม่มีความทุกข์ทรมาน มันอาจจะดูน่ากลัว แต่ก็ใช้งานได้จริงอย่างประหลาด แน่นอนว่าเจ้าบ้านต้องรอดชีวิตเพื่อให้ปรสิตได้กินอาหาร และเป็นเวลาหลายปีที่นักวิทยาศาสตร์ถกเถียงกันว่า เจ้าปรสิตกินลิ้นนี้เป็นอันตรายต่อเจ้าบ้านจริง ๆ หรือไม่ หรือความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนกันแน่ เพราะเจ้าแมลงทะเลตัวนี้ไม่ได้โจมตีอวัยวะสำคัญ ไม่ได้ดูดพลังงานเจ้าบ้านจนแห้งเหือดเหมือนไวรัส และไม่ได้กระโดดแพร่เชื้อจากปลาสู่ปลา แถมเมื่อมันแทนที่ลิ้นสำเร็จ มันกลับช่วยในการกินอาหาร ช่วยดันอาหารเข้าปาก เลียนแบบหน้าที่ของอวัยวะที่มันเพิ่งทำลายไป นักวิจัยบางคนถึงกับเรียกความสัมพันธ์นี้ว่า ภาวะพึ่งพาอาศัยแบบปรสิต เป็นเหมือนการประนีประนอมที่น่าอึดอัดระหว่างสิ่งมีชีวิตสองชนิด ปลาเสียลิ้นแต่ได้ตัวแทนมาทดแทน ปรสิตเสียอิสรภาพแต่ได้แหล่งอาหารและที่หลบภัยถาวร ไม่มีฝ่ายไหนต้องตายจากข้อตกลงนี้ และทั้งคู่ก็ประคองชีวิตรอดไปด้วยกันเป็นหนึ่งเดียว มันไม่ใช่ความร่วมมือที่สวยงาม แต่มันคือสิ่งที่เปราะบางยิ่งกว่า นั่นคือสมดุล แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราว เพราะข้อตกลงนี้ย่อมมีผลเสีย การศึกษาชี้ว่าปลาที่ติดปรสิตมักจะมีขนาดตัวเล็กกว่าปลาปกติเล็กน้อย ซึ่งก็สมเหตุสมผล เพราะการมีปรสิตอยู่ ย่อมหมายถึงการต้องแบ่งสารอาหารอันมีค่า ระหว่างเจ้าบ้านและผู้บุกรุก ซึ่งเป็นการหยุดยั้งการเจริญเติบโตของเจ้าบ้านไปในตัว โพรงเหงือกอาจแออัดไปด้วยไอโซพอดตัวผู้ขนาดเล็ก ในบางกรณี ปลาอาจเสี่ยงต่อผู้ล่าหรือการติดเชื้อแทรกซ้อนได้ง่ายขึ้น ปฏิกิริยาตอบสนองช้าลง ความทนทานลดต่ำลง ความเสียหายอาจไม่ถึงขั้นหายนะ แต่มันก็เกิดขึ้นจริง ถึงกระนั้นปลาก็ยังไม่ตาย อย่างน้อยก็ไม่ตายในทันที และสำหรับเจ้าแมงกินลิ้น นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันต้องการให้เจ้าบ้านรอดชีวิต และว่ายน้ำต่อไปเรื่อยๆ โดยอ้าปากค้างไว้นิดๆ แต่ก่อนที่คุณจะรุมประณามเจ้าไอโซพอดตัวน้อยของเรา แมงกินลิ้นไม่ใช่รายเดียวที่ทำแบบนี้ มันอาจจะเป็นโจรขโมยลิ้นที่โด่งดังที่สุดก็จริง แต่มันไม่ได้มีแค่สายพันธุ์เดียว ทั่วมหาสมุทรโลก ญาติญาติของมันก็กำลังปฏิบัติการอยู่เช่นกัน เกาะอยู่ในปาก ซ่อนตัวในเหงือก หรือแอบมองออกมาจากหลังฟันของปลาที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของตระกูลที่บิดเบี้ยวเดียวกัน ตระกูลไซโมทอยดี ผมคงเรียกว่าแก๊งนักกัดลิ้น นักดูดเหงือก และจอมจี้ปล้นร่างกายละกัน นอกชายฝั่งโมซัมบิกและออสเตรเลีย ชาวประมงที่ลากอวนจับปลาทรายแดง มักจะพบแขกไม่ได้รับเชิญอยู่ข้างใน นั่นคือ Cymothoa eremita ญาติสนิทของเจ้าแมงกินลิ้นที่ฝังตัวลึกอยู่ในช่องปาก และแสดงบทบาทเป็นลิ้นในเวอร์ชั่นของมันเอง เจ้านี้ก็ไม่เลือกกินเหมือนกันครับ มันถูกพบในปลามากกว่า สิบสอง ตระกูลทั่วมหาสมุทรอินโดแปซิฟิก ยึดเกาะแน่นเหมือนกัน ดูดเลือดช้าๆเหมือนกัน แค่เปลี่ยนที่อยู่ไปบ้างเท่านั้น ในน่านน้ำแถบชายฝั่งมาลาบาของอินเดีย แมงกินลิ้นสายพันธุ์ฟรอนทาลิส เชี่ยวชาญในการเล่นงานปลากระทุงเหว ในการศึกษาหนึ่ง พบว่าเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของปลาที่สุ่มตรวจมีเจ้าตัวนี้อยู่ในปาก รูปแบบเดิมเป๊ะๆคือตัวเมียขนาดใหญ่หนึ่งตัวแทนที่ลิ้น โดยมีตัวผู้ตัวเล็กๆ ประจำการอยู่รอบๆขอบปาก เหมือน dancer backup เป็นอาณานิคมเงียบๆที่อาศัยอยู่ฟรีๆ นอกชายฝั่งแซนซิบาร์ ญาติของมันสายพันธุ์เฮอร์มานีแอบเล็ดลอดเข้าไปในปากของปลานกแก้ว โดยพรางตัวให้มีสีสันกลมกลืนกับสีปะการังของเจ้าบ้าน ต่างสายพันธุ์แต่ใช้พิมพ์เขียวเดียวกัน เกาะ กิน เปลี่ยนร่าง และระวังไม่ให้เจ้าบ้านตายเร็วเกินไป แม้แต่น่านน้ำที่เย็นกว่าในมหาสมุทรแอตแลนติกตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลเมดิเตอร์เรเนียนก็ยังไม่ปลอดภัย ที่นั่นมีสายพันธุ์ญาติห่างๆของแมงกินลิ้น ซึ่งจ้องเล่นงานปลาวีเวอร์และปลาจาน มันเข้าแทนที่ลิ้นเหมือนกับญาติญาติของมัน และตามรอยวงจรชีวิตเดียวกัน ตัวเมียใหญ่ครองปาก ตัวผู้เล็กๆ เกาะรอโอกาสอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่ใช่ชาวไซโมทอยทุกตัวจะมุ่งเป้าไปที่ลิ้น บางพวกชอบการโจมตีซึ่งหน้า อย่างเช่นเจ้าสายพันธุ์โพมาเซนทริที่เล็งเป้าไปที่ปลาสลิดหินตามแนวปะการัง มันไม่แอบเข้าปาก แต่จะเกาะหมับเข้าที่ข้างหัว เหมือนกับ facehugger ในหนังเอเลี่ยน ดูดกินอาหารจากภายนอก ยังคงเป็นปรสิต ยังคงได้ผล แค่ไม่เนียนเท่าพวกแรก สรุปแล้ว นักวิทยาศาสตร์ได้บันทึกแมงกินลิ้นไว้กว่า ยี่สิบ สายพันธุ์ ที่คอยรังควานปลาต่างชนิดกันกว่า แปดสิบ ประเภท บางตัวเล็งปลากระพง บางตัวเล็งปลาเก๋า ปลากระบอก หรือแม้แต่ปลาปักเป้า แต่ละสายพันธุ์ปรับตัวมาเพื่อเจ้าบ้านของมันโดยเฉพาะ ปรับจูนแรงกัดให้เหมาะสม หาที่ซ่อนที่สมบูรณ์แบบ และใช้ชีวิตแบบปรสิตที่สร้างขึ้นจากความแม่นยำ ดังนั้น แม้ว่าแมงกินลิ้นอาจจะเป็นสัตว์ที่ดูเล่นใหญ่ในบรรดาสัตว์ทะเล ด้วยการแทนที่ลิ้นและกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายปลา แต่มันก็เป็นเพียงบทหนึ่งในเรื่องราวที่ใหญ่กว่ามาก ครอบครัวที่แสนวิปริตนี้มีขนาดมหึมา กลยุทธ์ก็หลากหลาย และภายใต้ผืนน้ำนี้ไม่มีปลาตัวไหนปลอดภัยอย่างแท้จริง แต่เดี๋ยวก่อน เราจะไปโทษปรสิตได้จริง ๆ หรือ มันไม่ได้มีความคิดชั่วร้าย มันแค่พยายามเอาชีวิตรอด และถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากวิวัฒนาการ ชีววิทยา และบรรดาสัตว์ประหลาดทั้งหลาย ก็คือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดนั้น ทรงพลังจนสามารถทำได้ทุกสิ่ง หากครั้งหน้าที่คุณหงุดหงิดเรื่องราคาของชำ บิลค่าใช้จ่าย หรือสัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านล่ม จงจำไว้เถอะครับว่า อย่างน้อย ร่างกายของคุณก็ไม่ได้มีเจ้าสิ่งนี้อาศัยอยู่